รอบนี้นะคะจอยพามาสปาโรงแรมอีกแล้วจ้าที่สำคัญโรงแรมเนี้ยจอยกลับมาซ้ำบ่อยมากบรรยากาศก็ดีนะคะพี่ therapist ก็นวดเก่งแถมจอยได้ราคาแบบว่าคุ้มสุดๆ
และวันนี้
นะคะจะอยู่ที่ Spa Cenvaree ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองจอยจองนวดเท้ามานะคะ60 นาทีได้มาไม่ถึงพันอ่ะทุกคนคือแบบดีมาก
และวิธี
การจองคือง่ายมากทุกคนจอยจองผ่านน้องโกบีเจ้าประจำคือน้องเขานะคะมีหลายโปรแกรมทำสวยเลยไม่ว่าจะเป็นสปาออนเซ็นทำหน้าทำผมทำเล็บคือมีหมดและไฮไลท์ช่วงนี้เลยค่ะทุกคนคือโปร 11 11 จ้าคือแบบคุ้มมากมีตั้งแต่คูปองดีลลดราคาโปรเด็ด
คือ
voucher อะไรเงี้ยทุกคนคือแบบตาแตกใครอยากได้ราคาจริงๆรอดูได้เลยสปาต่อนะคะ
กลับมาที่สปา
อย่างแรกเขาจะให้เราใส่ข้อมูลพวกระดับความนวดอยากได้น้ำหนักแบบไหนก็แจ้งได้เลย แล้วก็จะมีwelcome drink เย็นๆมาเสิร์ฟหลังจากนั้นนะพี่เขาจะพาไปห้องนวดเท้ากันคือบรรยากาศห้องคือดีมากทุกคนดูมีความเป็นส่วนตัวนะคะ เริ่มจากการล้างเท้าก่อนเลยจากนั้นนะคะทำการ scrub ด้วยอันนี้คือจอยชอบมากจากนั้นค่ะเขาจะให้เราเอนหลังลงนอนนะคะ
แล้ว
แล้วก็ผ้าปิดตาแล้วค่อยทำการนวด แล้วจะบอกว่าเทคนิคการนวดเท้าเขาดีมากทุกคนโดยจะมีการใช้น้ำมันร่วมด้วยนะคะ จะบอกว่าฟินมากๆจอยเผลอหลับไปเลยอะทุกคนนะคะจะมีน้ำขิงกับขนมมาเสิร์ฟต่อคือแบบ
พอนวดเสร็จ
relax มากๆแนะนำเลยใครกำลังหาสปาโรงแรมฟินๆนะคะ ที่นี่คือตอบโจทย์สุดๆ